เดฟมาก่อนเลย
แล้วมันไม่แหลก
ไม่เคยเปิด นี่แบบโอ้โห skill อลังการมากเพิ่งเคยเห็น
จิน จัดดิ ไอเล่นกันอะ
เออ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้โดนอ่ะป๊อกเฮ้ยป๊อกกี้ เอออเดฟอเดฟกับพี่ป๊อก โอ้โหต่างคนต่าง
พี่เจทำไมมายืนตรงนี้
โคตรกระตุกเลย อ๋ออเดฟนี่ตายนี่เอ้ยฟิสิกส์อเดฟอเดฟปออเดฟนี่ตายนี่
โอ้ยตาย
เรียบร้อย
โอ้ยเหลือเลือดแค่แปดพันเองตาย
เฮ้ย เลือดเลือดป๊อกเลือดป๊อกจะหมดแล้วทุกคนจัดการ
อีกแค่แปดพันเอง
เลือดป๊อกจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ไหนบอกจะไม่ spoil เลือดไง
เราจะไม่ spoil ไงว่าเลือดป๊อกโอ้โหสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เองเนี่ยโอ้โหสอง skill รับรองหาย วิ่งเก็บไก่กินใหญ่เลย <laughs> ตอนนี้อยู่สะพานบน
อร่อยจัง
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อุ้ย ตรงนี้ดุเดือดมากกว่าอีก
เขาตีกันเหรอ
เออ
เปล่า skill ตายไว้เนี่ย
เดือดอะไรกระต่ายเก็บ bubble เมื่อกี้
พี่เจ พี่เจพี่เจยืนมองท้องฟ้า
ป๊อกกี้เห็นเห็นไก่ปะ
พี่เจผมผม
เห็นพี่เห็น
ผมจะส่องเกงในพี่เจ
ป๊อกกี้วิ่งตรงไปแล้วกินอย่างรวดเร็ว
พี่เจเกงในสีดำ
เลือดเต็ม
ฟ้า
มากนะพี่ พี่เจเขาอยู่ปะเนี่ย
ฟ้ายพยูน ใช่หรือเปล่าเนี่ย ผิดคนปะเนี่ยโอ้
พี่เจ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละพายุนะ
ถูกแล้ว ถูก
พี่เจได้ยินไหมพี่
เบื่อว่ะ
ฮะ
มานั่งเฉยๆแม่งก็เออ
เอาไอ้ค่าป๊อกกี้ไม่ได้เลย
โอ้ดู skill skill อเดฟ
ธนัททัดเดอะเดอะเดอะทัดเทพนี่ใครวะ อ๋อ สติงสติงนี่ใครเนี่ย เคพีพีอย่างเก่งพูดเลย อุ้ย finish attack
ไป
สติงก็จินไง
โอ้ยจะตายจะตาย
อุ้ยสติงโหดอยู่นะเนี่ยโอ้ยตายเลยว่ะ
ดูเยอะขึ้นมา
เอาว่ะ เดดทอเอ้ยบาบาเลียน
โอ้ยตายแรงมาก
เย้ ไปดูไอ้คนนี้พีพีก่อน
มีมีมีแว่นอยู่คนเดียวใช่ไหมในในในเกมในในห้องเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่
เลือดตายแล้วครึ่งหนึ่ง spoil spoil
ตายหันกลับมานี่หันกลับมานี่
เลือดพี่ตานี่ก็อือหือ เลือดพี่ตานี่ก็เอ้ยไม่ใช่พี่ตาพี่ป๊อกนี่ก็เก้าสิบเจ็ดเปอร์เลยนะอย่างโกง เอาดิหกสิบแล้วอ้าวยังไง ulti โอ้โหสี่สิบแล้ว
โอ้แรงอ่ะ
เออไม่ตายอุ้ย อย่าทำตาย spoil เลือดพี่ตาต่อไปโอ้ยต่อยต่อย
เฮ้ยสติงเล่นเก่ง
เรียบร้อยโอ้โหพี่ต้าฝันดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฝันดีพี่ต้า
กด skill ผิด
พี่ต้าจะตายแล้วตายพี่ต้าจะตายแล้วโอ้โห
อุ้ย
ตายพี่ต้าเลยนิดเดียว
ต้าอยู่ไหนอ่ะ
พี่ต้าแม่งเก็บไก่
skill แรงมากอะตายอเดฟอะ
แม่งกินไก่อยู่แล้วสี่สิบเจ็ดแล้ว
นั่นมันนั่นมันป๊อกกี้
พี่ป๊อกไม่ใช่เหรอพี่ต้าผู้ผิดขอโทษพี่ป๊อกเหลือสี่สิบเจ็ดเปอร์
อืม
ไล่หาไก่ใหญ่เลยตอนนี้กำลังจะขึ้นไปข้างบนฝั่งฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเริ่ม
skill อเดฟแรงมาก พระเจ้า เอ้ยตะภาพ
อืม
ได้ร้อยเปอร์หนึ่งอัน
ฆ่าใครได้นะ
ไม่รู้เขามาขอเล่นด้วย
เอ้ยได้ห้าสิบเปอร์มาหนึ่งอัน พี่เจยืนเนียนเนียนนะยืนแบบ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวตายตายขึ้นมาข้างบนเห็นว่านั่นน่ะพี่พี่พี่ป๊อกพี่ป๊อกนั่นน่ะจัดการพี่ป๊อกเหลือเลือดครึ่งเดียวเอง
พี่เจยืนเป็นหุ่น
วายใจเย็นๆนะตาย
พี่ป๊อกเหลือครึ่งเดียวเอง
ไปไหนอะป๊อก
หาไก่กิน เจอแล้วตาย
ตายตายพี่ป๊อกจะกินสามสิบเปอร์พี่ป๊อกจะกินสามสิบเออ
อ่าอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหมล่ะ เอออร่อยไหมล่ะ
โอ้ยตีไม่ได้
ตายตายตาย ระเบิดระเบิด เออนั่นแหละตายจัดการ
อุ้ย
ตายจัดการเลยเหลือนิดเดียวเรียบร้อย <laughs> ไม่หลุดไม่หลุด
โอ้ยมองไม่เห็น
ห้าสิบเปิดแล้ว
ติดกอหญ้า
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเออ นั่นแหละทำลำบาก
เราอยู่ต้าหอกตอนหอกทั้งชุดนะ
เรียบร้อย เจ็ดเปิดเจ็ดเปิดตายนิดเดียว
เออ
เออเอ
spoil ไม่ต้อง
เออ
อ
spoil ก็ได้
ทำไมไม่กินชีสอ่ะ
ไม่รู้เว้ยแขน
<laughs> ชีสร้อยเปอร์อ่ะ
แขนแขน
ไปเล่นตรงอื่นได้ไหม
ไม่ได้เล่นแม่งเกรียน
ใครเกียร์นะ
ไอชุดดำ
ไอ้การเดียนเนี่ยอุตส่าห์บอกแม่งไม่เล่นไม่เล่น
เห็นตายแล้วตายมานี่เร็ว
เอ้ยอะไรอะไร
ตายมานี่เร็ว นี่ตาย skill ใส่ใคร
การเดียนมันเกียร์ใช่ปะเดี๋ยวจะบอกเลือดมันให้
อ๋อ skill กันเฉย
การเดียนเลือดเก้าสิบแปดแล้วเก้าสิบแปดแล้ว แปดสิบแปดอุ้ยอวตารว่ะหนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อน
อืมจะยืนด้วยกันเฉย
เฮ้ยการเดียนเกียร์นะระวังด้วยทุกคน โอ้โหเก็บ เอ ที เค หนึ่งร้อยกินระวังนะการเดียนเหลือสี่สิบสี่ สิบสี่แล้ว สิบสี่แล้วสิบสี่แล้ว
skill หยุดเยอะมากอะอาเดฟ
จัดการอีกนิดเดียวอุ้ยอือหือ
โอ้ย เอฟ ซี หอกเคยเล่นหอกเลย
เอ็นเล่นหอ
เสียใจจริงจำพี่ไม่ได้
โอ้
กะลามันเล่นไม่เป็น
โห
เฮ้ยการเดียนแม่งแปดสิบเปอร์อีกแล้วอ่ะ
ๆลากรป๊อก แต่จะบอกว่าถ้าเราตีกันไปตีที่กว้างเถอะ อยู่ตรงนี้แต่ได้เปรียบอะ
ก็ตายถึงกับบอกเลยว่าตัวเองได้เปรียบโอ้โห
โอ้โห
ก็ skill อเดมันมันเต็มตรงนี้เลย
ทั้ง map อะ
<laughs> มันเต็มทั้งช่องตรงนี้เลย
คือไม่ทั้ง map
ตายตายตายระวังมาแล้วข้างหลังตาย
ฮะ
ข้างหลังข้างหลังทางนู้น
ไหน
ทางสะพานเอออะไรเห็นยัง
ไหน
เออ
โอ้โหวางไว้ก็แยกโดนอ่ะ
เออยังไงล่ะพี่โอ้โหไอ้บีม ฝันดีพี่ป๊อกเออ เออเออมือตบอีกเออ
โอ้โห แบบโอ้โหขยับไม่ได้เลย
สบายแล้วพี่ป๊อกก่อนสบายแล้วพี่ป๊อกก่อนแป๊บนึง
ขยับไม่ได้เลย
แป๊บนึงหาพี่ป๊อกก่อนเอาเจอแล้ว เฮ้ยพี่ป๊อกเหลือสิบเปอร์แล้ว <laughs> ตาย
ไป
คือขยับไม่
ตาม
หาไก่กินเหรอ
ได้เลย
ตายตายตามพี่ป๊อกวิ่งแล้วพี่ป๊อกยังไม่ได้ยังไม่ได้เลือดยังไม่ได้เลือดดักดักล่างสะพานได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอป๊อกเติมก็ได้
ดักล่างสะพานดักล่างสะพานตายตายดักล่างสะพานเร็ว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 
เฮ้ยไม่เป็นไรรอป๊อกเติมก็ได้
พี่ป๊อกไม่ได้เลือดแต่ว่าน่าสงสารนะ
skill เมื่อกี้มากเลย โฟกัสเลยนี่แหละยิงจิ้วจิ้วจิ้วก่อน
พี่ป๊อกไม่ได้ไก่จริงนะเนี่ย พี่ป๊อกเดินหาทั่วแบบเลย
เจพี่เจเก็บ bubble แล้วยิงยัดกระต่ายให้ผมดูดอกหนึ่งหน่อย
ฮะ
พี่ป๊อก พี่จะไปไหน
ป๊อกกี้ไม่ไม่มาหาตายแล้วเหรอ
พี่ป๊อกเก็บมานากินอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวสิ
ไม่มีเลือดกินเลยนะน่าสงสาร
หาก่อน
น่าสงสารมากเลย นะ ไม่มีเลือดจริงๆนะเนี่ย บนสะพานก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี นี่ไงจะต้องวิ่งมาหาตายอีกแล้วตายยังไง
นะเดินเล่น รอป๊อกนานแล้ว
ไม่มีเลย
ที่ยิงเหมือนเอ็มอ่ะจะตายแล้ววิ่งไปกินไก่อ่ะ
อ๋อตายออกมาสิออกมาที่กว้างๆนี่มา
นี่ไงตายพี่พี่ป๊อกอยู่ข้างล่างตรงแคบมาก
แต่ตรงนี้เขาตีกันอยู่อ่ะต้องหามุมอื่น
ตรง ตรงช่องแคบมะละกา
จะจะเดินผ่านยังไงไม่ให้โดนลูกหลง
เฮ้ยทำไมกดปุ่มอะไรมันก็ไอ้นี่วะ
กี้ไก่อยู่ตรงนี้ป๊อกกี้
ตรงไหนอะพี่
มีไก่อยู่ตรงช่องแคบ
ตรงหอกตรงหอก
เนี่ย
อ่ะ ยินดีตายเป็นไก่
ตรงช่องแคบมาเลยค่ะ
ช่องแคบมะละกา โอ้ยกินพาราไลซ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปอิ่มไหมพี่ป๊อกกินทั้งมันทั้งผักทั้ง ผัก <laughs> มีแต่ผักอะไม่มีเนื้อให้กิน
กี้ฝั่งนี้ไก่ห้าสิบสามสิบเปอร์สองอันแล้วก็ห้าสิบเปอร์นึง
อุ้ยพี่ผมเห็นร้อย
พี่ป๊อกพี่เอาจริงบ่นี่ไงจ่ายเจอแล้วตาย <laughs> ตายดักว่ะตายดักว่ะ
อยากเล่นอ่ะคนออกแบบ
พี่ป๊อก
อ่าได้ละ
อ่าอ้าวนี่ไงได้นี่ไงได้พี่ป๊อกได้ <laughs> ได้พี่ ตายยังไง
อู้
ตายพี่ป๊อกเหลือนิดเดียว สิบกว่าเปอร์ล้ม พี่ป๊อกล้ม เออ เออเรียบร้อย
โอ้ยอันติก็ไม่ไม่รอดอ่ะเนี่ย อ๋ออันติมันลดความเสียหายแล้วเหรอไม่ใช่อมตะ ใน PVP
เห็นแล้วอยากลงเหลือเกินแต่ว่าลงไม่ได้
ทำไมเป็นเพื่อนนะกันทำไมมันไล่กันเนี่ย
ไม่รู้แม่ง ไม่รู้จัก